ลูกมันจะสุกยังเนี่ย ดูหน้าตามันดิ โอ
โอ้้
น่ากินมาก
ย สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว
โอ้ยเอาเธอไปยกยกใส่ดูเอานี่เก็บอ่ะให้ลูกยกใส่
อ่า เอา
ยกใส่ถาดนะ ยกมาเลยนะ
มันสิบ่ฮ้อนบ่เธอเธอก็มาคนละข้างมาเธอเธอเอาข้างนี้
ร้อนบ่ เอามันร้อนบ่ลุง
ยก
บ่ยกใบตอง
ยกหมอเลย
ยกใบตองนี่แหม่นี่
โอ้ไม่เอายกทั้งถาดแล้วบ่ไม่ต้องหนูกลัว
แม่นบ่เอาจังซี่เลยบ่
เออเออกลัวมันร้อนว้า
อ่า เออ
ว้า
ย
ว
น่ากิน
น่ากินมากค
มาเร็วมาชิมมา
มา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 
่ะ
ชิม
เอาเด็กน้อยมาสูวางมือซะก่อน
อืมลูกมาซูมดูใกล้ๆก่อน
นี่มา
ไก่ไก่นึ่งสมุนไพรหน้าตาน่าทานไหมมาลุงปั้นข้าวเหนียวแบบมืออาชีพเอาคนละเครื่องก่อน เอาคนละเครื่องเรากินไม่หมดหรอกนะเอาเธอขึ้นนะก็ได้
ฉันฉันฉันต้องปั่นแนวนี้ของฉันต้องใส่ถุง
แล้วปั้นนะ ของฉันไม่ชอบใส่ถุงอ่ะ
เออข้าสันเธอก็กินแนวนั้นไปฉันจะกินแบบใส่ถุง
เออเออเออโอเคโอเค เออ
นี่ข้าวเหนียวเขาต้องปั่นแนวนี้
ปกติเธอไม่ใส่ถุงนะ
นี่ ใส่ว่า
อ้
ฉันใส่
เอ
าว
แม่กินอะไรอ่ะ
อ
อ่าลูกข้าวเหนียวกินไป มีตับด้วยนะ
มันกินยังไง แม่อันนี้กินยังไงอ่ะ
นี่เฮ็ดแนวนี้สีผ้าเฮ็ดนี่
เออ มาสอนวิธีกินให้หน่อยสิ บอกมันจับใส่ปากแล้วเคี้ยว
นี่ปั้นข้าวเหนียว
ตับ ตับ ตับตับเอาตับให้ดูหน่อย
อืม
ตับตับให้ดูหน่อย
ไม่ได้แม่
เออ
ปั้นข้าวเหนียว
แม่อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ไก่นึ่งสมุนไพร
ไก่นึ่ง
แบบสูตรของแม่เองคือสูตรทางเหนือ ขอสูตรจากคุณแม่ที่ที่บ้านมา
เอาเลยเด้ฉันบ่เก่งใจแล้วเด้อ ฉันขอ
อร่อยไหม
มันร้อนไหม
ไม่ต้องเติมอะไรเลยลูก
กินฟึบใช่ไหม
อ่ะ
อร่อยแบบ
ใช้ช้อนได้ไหม
อ
มือืลูก
ม
มันร้อนอ่ะแม่
โอ้ยมัน
ต้องเติมอะไรอีกไหม
มันต้องกินให้ฮ้อนๆแนวนี้แนวแซ่บ
ต้องเติมอะไรอีกไหม ไม่ต้องเติมเลยเนาะ อร่อยครบเลยอ่ะ
บ่ต้องเติมอร่อยครบ
เธอมีกลิ่นด้วยนะกลิ่นอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไหม
กูไม่กิน
ไหนดูข้าวเหนียว
เออ
อ่ะ
จ้ำลงไป
เอาเข้าปากแล้วไม่ให้แม่กินนะ
อืม ย่างยังบ่ได้เอาเข้า
อันนี้กินรวมกันไม่ได้เหรอแม่
ไม่ได้อย่างอื่นได้อยู่
ไม่ได้อ๋อ
อืม
ร้อนมาก อร่อยไหมบอกก่อน
สุด
อร่อย
พูด
ยอด
พูดแล้ว
สุดยอด
อร่อยค่ะแม่ แต่มันร้อน
อืม มันหอนบอกอะไรมันบอกอะไร
เพิ่งเอาออกจากเตามาเลย มีผักด้วยนะอยู่ข้างล่างอยากกินกลิ่นมันน่ะ นี่ไงเจอแล้ว
อยู่ในปากอ่ามันตับ
ข้าวเหนียวคุย
อ๋อตื่น เออตื่นตับ
ตื่นตับ
อืม
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
เดี๋ยวนะไก่ชิ้นเบลเลอร์เบลเลอร์หาอะไรกันเนี่ยฮะ
ที่ไม่กล้ากินไก่เพราะอะไรรู้ป่ะมันร้อน
หาอะไรกัน
มันร้อนอ่ะ
ต้องกินในน้ำแม่นบ่
หืม
กินเลยนะ
ต้องไปกินในน้ำจ้ะมันยังจะ
บนบก
เขาบอกว่า
บนบก
ต้องกินในน้ำมันยังบ่ฮ้อนนะ
อุ้ยในน้ำต้องลองนะแม่
ฮ้อนเด้อนั่นเพิ่นฮ้อนได้บ่
อ๋อ
จังไดอะ
จะเอาจ้ำมาฉีกไก่เอาลูกดู
นะคะ
มันฮ้อนเด้อนั่น
อืม อืม
อืมอืม
เอาลูกคนเร็ว
อืมข้าวเหนียวจ้ำน้ำเป็น
อืมอืมพ่อ
ๆอืม
แต่แซ่บแท้
อย่าเฮ็ดแห้งน้ำนัวมันสิเหี่ย
เออจำน้ำนัวมันน่ะ
นี่น้ำนัวมันอยู่นี่
น้ำน้ำเขาเรียกว่าน้ำนัวเหรอ
เอ อ น้ำนัวมันอยู่ข้างล่างนี่
อ่ะไปจัดการทุกคน
นี่ อ
อื
ื
ม มันฉ่ำมากเลยอ่ะ
ม
อื้อหือแต่ก็เกินน้ำลายแล้ว
ลองดู ที่สุดไหม
โอ้ยฉันขอกินหนังมันเด้อโถ
อ่ะ ขอคำใหญ่ๆขอดูคำใหญ่
เจเจียเขาชอบกินน้ำ
กิน อืม กินน้ำกินหนังไปซะละ
ยิ่งน้ำไก่เด็กน้อยเนี่ยชอบมากเลยนะ
อืม แม่นไก่ไก่น้อย โอ้ยหอนหอนหอน
ลุงตอนพี่ๆน้องๆกินข้าวสิ
เอา มาเด้อค่ะพี่น้องมากินข้าวแรงน้ำกัน ไก่หนึ่งสมุนไพรสูตรแม่โอเดสขากหลายแซ่บค่ะ
แตงแตงอยู่ในตู้เย็นหนูอยากกินจังลืม
ฮะ
อืม
บ่น้อยบ่อีหล่า
มาหน่อยมาหน่อย
มันคือเป็นคอลอแคแลแนวนี้ล่ะ เอาไอเออ
อืม
อันนี้ยาวๆนี้ล่ะ
ไปเลย
เออ
อืมแตง
ฉันบ่เก่งใจเด้อ
พี่กินคำใหญ่ๆไม่ได้เพราะอะไรรู้ปะมันร้อนทุกคน มันเพิ่งออกมาจากเตา
อืม
อร่อย กินแบบบ้านๆ กินแบบ คิดถึงสมัยตอนเด็กๆอะอยู่ตามทุ่งตามนา
ๆอะไรหรอ
อืม
อืม ฮะ
เอาเด้อ
อ๋อ ออเดอร์มาทุกคน
ออเดอร์ฟังออเดอร์
ออเดอร์มา
ป้าสูก็สิเฮ็ดทันบ่จักโมงแล้วเนี่ย
ทำทำทันแหละ เอาเงินก่อน
โอ้ย ขออนุญาตเด้อค่ะพี่น้อง มีออเดอร์มาไปเฮ็ดออเดอร์ก่อน
ให้คุณลุงไปทำออเดอร์ก่อนนะทุกคนนะ
เอ้าพอกันกินก่อนเลยแล้วสู
มาชิม
ใส่มีหยังในล่ะบอกมาภาษาดู
ไม่มีน้ำแล้วใช่ไหมคะ
มาไปเถอะ.